นี่ครับเพื่อนๆ เขาเก็บหอมหัวใหญ่ออกแล้ว นี่ครับ เหลือหัวงามๆเลยครับ นี่ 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 เห็นบ่ พอได้กินอยู่ครับ นี่ จั่งซี้เราก็กินได้นี่ครับ นี่ครับ เหลือบักหลายเลย เดี๋ยวผมจะเก็บไปไว้ถ้ากิน นี่ครับ โอ้ เบิ่งติล่ะ มีแต่หัวบักใหญ่เลย เพี้ย หัวหนึ่ง เพี้ยอีก เยอะครับ พู้นน่ะ เขาเดินเก็บไปนี่ โอ้ ได้เป็นถุงเลยครับ นี่เขาเพิ่งเก็บเมื่อวานนี่ แต่มื้อนี้นะสิมาเก็บดอกหอมครับเพื่อนๆ เอาไปไว้ถ้าผัด เพื่อนๆเบิ่งดอกนี่ เบิ่งดอกหอมยอดตัวนี้ โอ้โห เขาทิ้งหมดเลยครับ เขาบ่เก็บเอาครับ นี่ครับ เขาตัดหัวออกแล้วครับ นี่ เขามาเก็บยอดมันไปกินครับ นี่ เป็นได ใหญ่บ่ นี่ เอาไว้ถ้าไปผัด โอ้ อย่างหลายเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดินหา นี่นี่ ป๊าด ยอดนี่แหม เพื่อนๆเบิ่ง อื้อหือ เป็นได มื้อนี้หมานบ่ เป็นได เพี้ย ยอดหนึ่ง ไป เดี๋ยวสิพาย่างไปเก็บอีก โอ้ อย่างหลายเลยครับ เนี่ย ป๊าด ยอดนี่แหม โอ้โห ยอดนี่ นี่นะครับ นี่นี่นี่อีก นี่นี่นี่ นี่อีก นี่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 ยอดหนึ่ง นี่ โอ้ย เดินเก็บเอาเลยครับ มันยังสดๆอยู่ เขาเก็บไปเมื่อวานนี้ เก็บไปเมื่อวานนี้ครับ นี่ ป๊าด ยอดนี่แหม เบิ่งติล่ะ <laughs> บ่ทันได้ช้ำอีหยังเลยครับ บ่ช้ำครับ นี่ เป็นได โอ้โห เบิ่งติล่ะ แป๊บเดียว พี่ พี่น้อง แป๊บเดียว นี่อีก อื้อหือ ยอดนี่ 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 แม่ม ยอดนี่แหม โอ้ ยังถืกเหยียบอยู่หน่อยนึงครับ นี่นี่ ยังได้อยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ เดี๋ยวจะเดินเก็บอีกหลายๆ มีหลายครับ พี่ บ่ บ่ถืกเหยียบ บ่ช้ำปานใด พอ พอได้อยู่ นี่นี่ เห็นบ่ แป๊บเดียว เดินไปเรื่อยๆครับ มีหลายครับ พี่ มีแต่ยอดอวบๆ นี่ครับ นี่ ยอดอวบๆเลย เอามาเก็บตอนที่เขาบ่ทันได้รกบ่ได้ครับ ย้านเขาว่า อันตรายครับ เราก็ต้องมาเก็บหาเก็บเอาจั่งซี้ล่ะ นี่ แม่ม ยอดนี่แหม เพื่อนๆ โอ้ หลาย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  หลายครับ หลาย